ของจริงไหมล่ะ เออของจริงแล้วว่ะ
สวัสดีครับผม เราเจอกันอีกทีครับ วันนี้ผมพามากางเต็นท์กัน อ่างเก็บน้ำหรือเขื่อนป่าสักครับ เป็น แถวพื้นที่ท้ายท้ายเขื่อนครับ เรามาในส่วนของ ท่าท่าฤทธิ์ใช่ไหมพี่ตัว
ใช่ใช่ใช่
ท่าฤทธิ์วันนี้มากับพี่ครับ มากับพี่ที่ทำงาน มากันสองคนครับวันนี้
ครับ ครับสวัสดีครับ
มากันสองคน อันนี้เราแวะกันร้านค้าเมื่อกี้สำรวจร้านค้าครับ คือถ้าเราเข้ามาตรงนี้ก็ยังพอมีร้านมีร้านขายของชำเป็นร้านขายของชำครับ
ลง
ผมก็ของถือว่าเยอะอยู่
ลงนี่ไหม
ไม่ใช่ไป
เอาไปไปอีก
ก็มีของมีของเยอะอยู่ เราอาจจะเข้าไปหาที่กางเต็นท์ก่อนก็ได้ครับพอดีผมขับเข้าไปรอบนึงแล้วแหละ ขับสำรวจดูรอบนึงแล้วว่าเออเราจะลงตรงไหนกันดี แล้วก็เล็งๆไว้แล้วว่าจะลงตรงไหนกัน ตอนนี้กลับขับออกมาดูของที่ร้านขายของชำครับมาซื้อ ของกินซื้ออะไรเดี๋ยวไป นั่งกินเล่นกันก่อน ก็เดี๋ยวไปหาที่ลงเต็นท์กันอีกทีครับเดี๋ยวดูไว้แล้วว่าจะลงตรงไหนแต่ว่า ต้องไปดูก่อนว่า พื้นที่ข้างล่างจะเป็นยังไงเพราะว่ายังไม่ได้ขับรถลงไป มันจะต้องขับรถลงไปข้างล่างนะครับ เราก็จะเห็นว่ามีกลุ่มกางเต็นท์กันเนี่ยครับ ตรงบริเวณพื้นที่ประมาณนี้ครับ ผมก็สามารถเลือกได้เลยว่าจะ ลงกลางตรงไหนขับรถลงไปดูก่อนนะครับ ของเราที่เล็งไว้ก็จะอยู่ตรงด้านซ้ายนะครับตรงแถวๆนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวหาทางลงไป เพื่อดูอีกทีนึงว่า จะจอดรถกลางเต็นท์ตรงไหนกันดีใต้ต้นไม้ดีไหมหรือว่าจะ ลานโล่งๆเลย กำลังหาที่ลงเต็นท์กันครับ ยังไม่รู้เลยว่าจะลงตรงไหนกันดี กว้างจัด คือพื้นที่กางเต็นท์มันเยอะครับ แต่ว่า มันจะเป็นแบบ พื้นที่ฟรีๆครับ แบบเราต้องหาที่เอาที่เราชอบลงเลยครับ เพราะว่า คือมันไม่มีคนดูแล แล้วก็ตรงนี้ก็ห้องน้ำไม่มีด้วย ก็อาจจะต้องดูว่าตรงไหนเหมาะสมหรือว่าใครมีห้องน้ำมาด้วย
เนี่ยพี่ว่าตรงนี้ก็โอเคนะใต้นี่
ได้
ใช่ไหม
ตรงนี้ก็ได้ในตรงหน้าในต้นไม้นะเออ
เออนี่ใช่ไหมเออถูกไหม
ขับไปขับมาเรามาได้ตรงทางลงเนี่ยครับ
เจ้าถิ่นเพียบเลย โอ้โห ผมมีเท่าไหร่ก็ไม่ ไม่พอ
ของจริงไหมล่ะ
เออของจริงแล้วว่ะ
ฝนตกครับผม ยังเตรียมของอะไรกันไม่เสร็จเลย
โอ้ย เอาแล้วเว้ย ผมต้องเจอแบบนี้ มันบรรยากาศ ของจริงเลยครับ ลำบากจริงครับ
บรรยากาศเย็นนะครับ ตอนแรกคิดว่าจะร้อน ไม่น่าร้อนแล้วครับคืนนี้ น่าจะชุ่มฉ่ำกันเลย บรรยากาศตอนเย็นๆครับผม เราแพลนว่าจะนั่งดูพระอาทิตย์ตกกันครับ แต่ว่า ด้วยที่ว่าฝนตก ตอนนี้ด้านหน้าเรา เมฆเต็มเลย ตอนนี้ก็ยังตกปล่อยๆครับ ก็ต้องมาดูกันอีกทีว่าตอนเย็นจะหยุดไหม แต่ลมไม่แรงแล้วครับ บรรยากาศดีครับผม เย็นสบายเลย
อากาศเย็นเลย
ไม่รู้ไม่นั่งเล่นหรือเปล่ากางเต็นท์ แต่ของไปด้วย
น่าจะน่าจะกางน่าจะกาง มาระดับ มีรถตู้มีมีทุกอย่าง
บอก
เออ นี่ดูตอนนี้ก็ห้องน้ำอยู่ว่า อืม เองตัวเองเองไม่พร้อมแล้วบอกด้วยนะ
เดี๋ยวนะเอาพี่ตัวแบบไหนเอาแบบถอยให้มันถอยห่างออกไปใช่ไหม
อ่าใช่ถอยห่างไปแล้วก็ค่อยไปเพนเพนซ้ายขวานิดหน่อย เออถอยออกไปก่อน
เอาเหรอ
อ่าถอยออกไปก่อนแล้วก็ แล้วก็ดูบรรยากาศนิดหน่อยไง
อ่า
อ่า เริ่มมาใกล้ๆก่อนแล้วก็ค่อยถอยไปประมาณ อ๋อคนคนนั้นคือคนคนละแก๊งกันแย่เลย
สายสายรถตู้เหมือนกัน
แต่ว่าสงสัยน่าจะน่าจะอยู่อาจจะอยู่ในกลุ่มเดียวกันอะไรหรือเปล่าประมาณนี้ ไป
ครับผม ตอนนี้ก็ หกโมงสี่สิบครับ ใกล้จะมืดละ ครับผมให้ดูบรรยากาศครับตอนเย็นๆ พระอาทิตย์ตกไปแล้ว แต่ยังไม่มืดครับ กำลังจะมืด ฝั่งนู้นมีเท่าที่เห็นก็จะมีเต็นท์ สองสาม กลุ่มครับ มาเท่าที่เห็นนะครับ ฝั่งทางด้านซ้าย พอดีฝนมันเพิ่ง ตกเสร็จไปก็เลยทำให้อากาศค่อนข้างที่จะเย็นครับ เลยไม่ร้อนเลยอากาศดีครับผม มาครับพ่อครัวเราหุงข้าวครับผม หุงด้วยหม้อครับ ตอนแรกนึกว่าจะเป็นข้าวต้มครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ข้าวเราจะได้กินหรือเปล่าวันนี้โอเคครับผมสวยงามมากเลยครับ
นะครับ นะครับ สุกสุกแน่นอนนะครับอันนี้ข้าวหอมมะลินะครับ
เดี๋ยวเราไปดูกับข้าวกันต่อครับผม
ครับเดี๋ยวกับข้าวเราวันนี้นะครับนำเสนอแกงเหลืองนะครับหรือว่าภาษาใต้ก็บอกว่าแกงส้มนะครับอันนี้เป็นยอดมะพร้าวนะครับแล้วก็นี่ปลากระพงนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะทำเมนูแกงส้มปลากระพงใส่ยอดมะพร้าวนะครับ ก่อน เดี๋ยวดูนะ อืมโอเค อร่อยนะครับ ร่อยแรงครับร่อยแรง รสชาติ ลอง ให้มันมืด
เดี๋ยว จะกินข้าวกันแล้วครับ
น่าจะอ่าโอเคนะเนี่ย
วันนี้ต้องขอบคุณ พ่อครัวเรานะครับผม
โอ้ได้เหรอรสชาติแบบได้เหรอ
ตอนนี้หัวไปแล้วอะ
แต่เป็นเครื่องแกงใต้เหมือนกันแต่มันโลตัสไงมัน
มัน
มันไม่ได้เออ
คุณภาพมันไม่คับแก้วเหมือนกัน
เออใช่มันไม่ได้มันไม่เหมือนกับที่สั่งมาเอามาจากนู่น
อ๋อกำลังดีใช่ป่ะ
อืม
อิ่มกำลังดีเลยเนี่ย
อืม
ไม่แน่นไม่แน่น สวัสดีตอนเช้าๆครับผม กับบรรยากาศฝนตกครับ ไม่รู้จะได้เก็บเต็นท์กันเมื่อไหร่ ฝนตกทั้งคืนเลยครับ แต่ก็ไม่ได้ตกแรงมาก แต่ก็ ตกทั้งคืน อากาศดีครับผม แต่ปัญหาคือเราจะเก็บเต็นท์กันตอนไหนเนี่ยแหละ บรรยากาศดีครับผม ก็ เดี๋ยวไป ต้มน้ำร้อน กินกาแฟกินข้าวกันครับ เดี๋ยว ดูบรรยากาศตอนเช้าๆทีครับ
เดี๋ยวถึงนั้นได้บรรยากาศเลยวัวเดินผ่านหน้าเต็นท์เลย อืม เนี่ยกับคนไปนั้นนั้นเลยเมื่อคืน ไม่ไม่ไม่ติดเท่าไหร่ ไปแล้วขอบไฟเนี่ย
มันจะเป็นแผ่นใช่ไหมเนี่ยโอ้ขาดแล้ว
ดูได้อยู่
ขาดขาดแล้วดิ <laughs> กลับยังไงวะเนี่ย
ได้อยู่
มา เอาไหนอะ โอเค น้ำมันเยอะไปหน่อย ฝนยังไม่หยุดครับ ก็น่าจะ
ตกกำลังดี
กินข้าวกันเสร็จ เก็บของกลับมาเลยครับเอาไปตากที่บ้านกัน แต่ว่าจะรอให้ฝนหยุดนะคงไม่น่าหยุดแล้วครับเพราะว่าฟ้าปิด โอเคครับผมข้าวของเก็บอะไรขึ้นรถเสร็จสับเรียบร้อยครับก็จะเปียกๆหน่อยเดี๋ยวเอากลับไปตากที่บ้านทีนึง เดี๋ยวตอนนี้เราจะเดินทางกลับมาแล้วครับเดี๋ยวเจอกันทีทริปหน้าครับผมว่าจะไปที่ไหนกันอีกทีก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ